สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
ช่วงสุดท้ายของรายการพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี กับโครงการในพระราชดำริค่ะ ที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
โครงการฟาร์มตัวอย่างตามแนวพระราชดำริบ้านบ่อหวี จังหวัดราชบุรี โครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กับการดำเนินงานโดยกำหนดยุทธศาสตร์ชาติในการดำเนินงาน สาม ด้าน คือ เศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม
สำหรับโครงการฟาร์มตัวอย่างนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยสามสิบโครงการนะครับในประเทศไทย โครงการฟาร์มตัวอย่างที่บ้านบ่อหวีนะก็เป็นหนึ่งในทั้งสามสิบโครงการนะครับ อันนี้เนี่ยก็เกิดจากแนวพระราชสวนีของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่ได้มีพระราชสวนีในวันที่ มีการเข้าเฝ้าของข้าราชการและก็ประชาชนนะครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ คือพระองค์ท่านก็ต้องการให้ มีการจัดทำฟาร์มตัวอย่างเพื่อ จะได้ มี ความมั่นคงทางอาหารนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านก็เล็งเห็นว่าในอนาคตเนี่ย อาหารการกินเนี่ยจะมีราคาแพงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ ในกรณีที่ประชาชนที่รับผลกระทบเนี่ยจากการตกงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือบางส่วนเนี่ยไม่ต้องการเข้ามาที่ทำงานที่ในเมืองนะครับก็ อาจจะอยู่ในพื้นที่ได้แล้วก็ทำงานที่โครงการนี้นะครับก็จะสามารถที่จะทำให้มีรายได้แล้วก็ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีได้นะครับอยู่ในพื้นที่ภูมิลำเนาของตัวเอง
เมื่อเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงบ้านบ่อหวีแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้มีรายได้และพึ่งพาตนเองรวมทั้งมีความรู้จากการทำเกษตรทฤษฎีใหม่มีแหล่งอาหารให้กับตนเองครอบครัวและชุมชนอย่างยั่งยืน
ในส่วนของกรมนเนี่ย เป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงก็จริงนะครับแต่ว่าผมมองว่าเรามีภารกิจในสองมิตินะครับ ในเรื่องแรกก็คือในเรื่องของ การเข้าไปแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงมิติที่สองก็เป็นมิติของการพัฒนาเพื่อความมั่นคงนะครับอันนี้ ก็คือเราก็จะทำในเรื่องของการเข้าไปส่งเสริมให้ประชาชนนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้นะจากส่วนนี้เข้ามาเสริมด้วยนอกจาก รายได้ประจำที่มีอยู่แล้วนะครับในส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ โครงการนี้ก็คือกรมนมีงบประมาณอยู่ส่วนหนึ่งก็เลยร่วมงานกับทางเกษตรจังหวัดนะครับทางกศน ได้มีการ เข้ามาจัดอบรมนะครับ แล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องของการทำกิจกรรมในเรื่องของทำอาหารไทย
ช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะเกิดวิกฤตไปทั่วไปหมดนะตรงนี้ค่ะนับว่าเป็นจุดที่สามารถช่วย ราษฎรที่ประสบภาวะวิกฤตจากโควิดได้เยอะมากนะคะเพราะว่าหลายๆคนที่อยู่ในชุมชนแล้วออกไปทำงานที่อื่นนะคะได้กลับเข้ามาแล้วก็เข้ามาฝึกทำการเกษตรในฟาร์มนะคะเข้ามาเป็นลูกฟาร์มมา มาทำงานในฟาร์มนะคะรับค่าแรงส่วนหนึ่งแล้วก็ได้มาเรียนรู้การทำการเกษตรแล้วก็เอากลับไปทำที่บ้านนะคะทำให้หลายๆคนตอนนี้ถึงแม้สถานการณ์จะคลี่คลายไปช่วงหนึ่งแต่ว่าหลายคนก็ไม่กลับไปทำงานที่อื่นแล้วก็ ยึดอยู่กับบ้านอยู่กับครอบครัวแล้วก็ปลูกผักเลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอยู่ที่บ้าน
โครงการที่ทำเนี่ยนะครับมีการดำเนินการในลักษณะของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีการเข้ามาทำโดยใช้โมเดลของโคกหนองนาโมเดลคนที่เข้ามานะครับประชาชนที่กระทบได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็เข้ามาอยู่ในศูนย์นะครับประมาณสามสิบกว่าคนนะครับ ก็ในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ งบประมาณที่ช่วยเหลือนะครับก็จะมีประมาณสามร้อยบาทต่อคนนะครับ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้จากการ ขายพืชผลทางการเกษตร
ก่อนหน้านี้เราแบบไม่ สานเข่งแล้วไม่มีงานแบบตกงานอะ ช่วงโควิดเขาไม่มาซื้อเข่งค่ะ ก็เลย เข้ามาทำในนี้ เราเรียนรู้ที่นี่แล้วก็ไปทำที่บ้านก็คือเราได้เมล็ดพันธุ์ที่นี่ค่ะเอาไปปลูกที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปขายที่อื่นได้ค่ะ มันดีตรงที่เราสามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ค่ะ แล้วก็มันประหยัดมันประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้าน อย่างหนึ่งที่น้ำยาล้างจานเนี้ยเราได้มาเรียนที่นี่ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปซื้อมาแล้วเรามาทำเงี้ยมันใช้ได้เป็นปีจากขวดหนึ่งอะค่ะจากขวดหนึ่งแค่ใช้ได้แค่อาทิตย์เดียวอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามาทำเองเนี้ยขวดหนึ่งเราสามารถใช้ได้เป็นปี
ต่อยอดก็คือเอาความรู้ที่ได้จากฟาร์มมานะคะ ก็คือเอามาปรับปรุงพื้นที่ของตัวเองก่อน ก็คือ ฟื้นฟูดินให้มันปรับสภาพขึ้นมา แล้วก็มี ผักที่เราอยากจะกินอยากจะปลูกอย่างนี้ค่ะขึ้นมา ก็ตอนนี้ก็ปลูกลองปลูกต้นหอมอยู่ค่ะ แล้วก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็ลองปลูกพริกมะเขือเทศ แล้วมีเอ่อ อืมเอ่อผักคะน้าค่ะ แล้วก็พืชยืนต้นที่ไว้กินผลก็มีพวกทุเรียน ลองลองดูค่ะ ทุเรียนแล้วก็มี กล้วย กล้วยนี่จะ ปลูกเยอะหน่อยค่ะ
สำหรับโครงการฟาร์มตัวอย่างบ้านบ่อหวีนั้นได้รับการจัดตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์กลางในการดำเนินการช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ด้อยการศึกษาและพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านในบริเวณใกล้เคียงของโครงการด้วยการนำผลสำเร็จในการดำเนินงานของศูนย์ไปขยายผลพร้อมทั้งนำราษฎรในพื้นที่เข้ามาทำงานภายในโครงการเพื่อให้ได้เรียนรู้แนวทางในการประกอบอาชีพที่เหมาะสมของพื้นที่ไปปฏิบัติใช้ในพื้นที่ของตนเองและระหว่างการปฏิบัติงานก็มีรายได้จากการจ้างงานของโครงการขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่เรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่และประชาชนทั่วไปโดยการสร้างกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติในฟาร์มให้สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรที่อยู่ในพื้นที่โครงการทั้งทางเศรษฐกิจสังคมและจิตวิทยาตลอดถึงสนับสนุนอาชีพสร้างแรงงานและสร้างรายได้ให้กับราษฎรอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งเป็นแหล่งผลิตอาหารและขยายผลสู่การค้าที่ไม่เน้นผลกำไรเพียงแต่ให้มีกินมีใช้อย่างเพียงพอของราษฎรในพื้นที่และบริเวณใกล้เคียงเป็นสำคัญ
โครงการนี้ให้ ก็มีความรู้ด้านการเกษตรขึ้นมาแล้วก็ มีเอาไว้กินแล้วก็ก็คือมีงานทำอะค่ะให้พวกชาวบ้านมีงานทำ
ภูมิใจค่ะ คือ ช่วยคนที่แบบมีลูกอ่อนเนี้ยได้มีงานทำได้มีรายได้เสริมค่ะ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านได้เยอะค่ะ
ความที่เขาเนี่ย ได้อยู่อย่างพอเพียงนะครับตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็คือก็มีอาหารการกินนะครับ ออพออยู่พอกินพอมีนะครับพอร่มเย็นนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทำให้สามารถอยู่ได้ในพื้นที่ภูมิลำเนาในส่วนของการสร้างความยั่งยืนเนี่ยเป็นมิติหนึ่งที่เป็นการทำงานของกรมนนอกจากเรื่องของการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงก็คือทำยังไงให้ประชาชนเนี่ย มีรายได้ นะครับพัฒนาคุณภาพชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยให้สามารถอยู่ใน ภูมิลำเนาของตัวเองได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีความยั่งยืน
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
และนี่ก็คือภารกิจของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่อง